สวัสดีครับทุกคน วันนี้นิคกี้ก็นอนที่บ้านพี่นัทพี่เพชรนะครับทุกคน เพิ่นฟังเสียงพุ้นนะ กระดิกหางพร้อม แต๊บแต๊บแต๊บพุ้นนะ นอนผิงไฟอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ยนี่ พุ้นนะ พุ้นนะ บ่เมือบ่นิคกี้ เมื่อคืนก็นอนนี่บ่ เมื่อคืนนี่
แม่น
โอ้
เช้ามานอนอยู่กับพี่โปน
ก็นอนอยู่หน้าห้องพี่เบียร์เลย นอนอยู่ใต้แคร่หน้าห้องพี่เบียร์
แต่ก็มีกลิ่นแปลกๆ นิคกี้ไปหม่นหยังมานี่ อ้ายได้กลิ่นคือเบียร์บ่ ไอ้นั่นอาบน้ำให้บ่มื้ออื่นนี่
พรุ่งนี้มีแขกอาบก็ได้
จักหน่อยไปนอนหน้าห้อง นอนเฝ้าเด้ ผิงไฟ นี่ นิคกี้ นิคกี้บ่กลับครับ นิคกี้นอน ติดผู้สาว คือสิเมื่อยคักเนาะ เอาไปมาเนี่ย โอ้ย ถือว่าเก่งเติบแล้วนี่ แบบสามารถแล่นจากท้ายบ้านมาหน้าบ้านได้ หน้าหมู่บ้านได้นี่
เพิ่นสิมีทางลัดของเพิ่น
ถือว่าเก่งเติบแล้วนี่
เพราะว่ากลางหมู่บ้านสิมีโจรหลาย โจรสิผ่านด่านมาได้ อันนี้เพิ่นมาแบบที่เลยบ่มีบาดแผลพร้อม
บ่มีบาดแผล ถือว่าหมานักเลงเติบไปนี่ <laughs> เนาะ มันแบบแล่นมาบักไกลหนึ่ง ว่ามันโตใหญ่ที่สุดในหมู่บ้านนี่บ่นี่
มีใหญ่กว่านี้อีก
บ่อ้าย โอ้ แต่มันก็โตใหญ่อยู่ เบิ่งมันแข็งแรงเลย
แข็งแรงขึ้น
หูมันตั้ง มันว่าหูตั้ง หูตั้ง หันระบบหูมาข้างหน้าอีก แสดงว่ายังฟังอยู่
ฟัง กำลังสังเกตอยู่
ใช้ระบบสัมผัสในการฟัง แต่ว่าตาหลับ
หูฟัง
กี้ กี้ นิคกี้ นี่
สัญญาณ สัญญาณ
มืดตาแล้ว นิคกี้ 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 นิคกี้
สัญญาณ
นิคกี้ เออ แนมหาไปสั่ง มา เอา ไปแล้ว
จะเข้าที่แล้วนะเบิ่งคน
โอ้ย เขาไปนอนบ่
เสียงประตูดังปึ้ม มันจะไปบ้านแล้ว นอนใต้
อ๋อ เขาจะไปนอน พุ้น พุ้นทุกคน เขาจะเข้าไปนอนพุ้นน่ะ
เข้าแล้วนะ
อีหลีเนี่ย นี่ ไปตารางบ้าน ไปนอน
ได้ยินเสียงรูดประตูปังแล้ว
อ๋อ นี่ นี่
เข้าห้องพี่เบียร์เรียบร้อยแล้ว
เข้าห้องไป
เข้าเรียบร้อยแล้ว
มันจะเข้าห้องป่ะพี่ ไปไสแล้ว แล่นมานี่บางอย่างนี่ อ้าว เข้าไปในห้องเสย ออกมาแล้ว นิคกี้เข้าไปเมื่อกี้ออกมาแล้ว เข้าห้องเบียร์เด้อ นี่หม่องนอนเจ้าอยู่นี่ นี่นอนอยู่ข้างล่างนี่ ไปหาหยังน่ะ ไปไสบัดทีนี้ ไปนิคกี้ ปิ้งกล้วยบ่ มา กินปิ้งกล้วย ไป ไป มา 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 กินปิ้งกล้วยสู่กิน ไป กินเป็นบ่ปิ้งกล้วย หึ กินปิ้งกล้วยเนาะ ไป ไป ตามมา ตามมา โอ้ย สิกินปิ้งกล้วยอีหลีบ่นี่ หึ ว่ามันน่ะมึง มาแล้ว มันเข้าไปในห้องเบียร์เซิร์ฟยานี่ มา นิคกี้กินปิ้งกล้วย โอ้ย กินฮอดกล้วยมานี่ อ่ะ ลองแกะเอานะ มันกินบ่ หน่อยๆ นะ
ไม่กิน
เอา มันคือดมย่างตามมาแต่ต่อยเลย เอาลองมาดู
กินแล้วเนี่ย กล้วยนี่ กินเป็นบ่เนี่ย
กินเป็นบ่กล้วย
บ่กิน
บ่กิน
บ่เคยกิน แต่มันขนมกินเนี่ย
บ่กินกล้วย
แต่เป็นขนมกินเนี่ย
ยังมากินปิ้งกล้วยนำมันเนาะ เบิ่งแต่โตมันคักอยู่เด้ ทำโตมันนะ
หัวกะโหลกเพิ่นใหญ่เด้อ ตัวใหญ่ โครงสร้างใหญ่
โครงสร้าง หางนะ
หางใหญ่ โครงสร้าง
หางสั้น หูตั้ง
คล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆ กับโกลเด้นผสม
แม่นๆ
พันธุ์โกลเด้นลักษณะโครงสร้างคล้ายๆ กัน
แต่บ่ฮู้จักไปหมุนออกมานี่ มีกลิ่นตัวๆ นี่
กินอันนั้น กินโอ่งพุ้นนะ โอ่งอันเป็ด
นอนแล้วนี่ สบายใจ ฟิงไฟพร้อม กี้
บ่มีขึ้นแล้ว
นอนแล้ว เอา เอา นอน นอน โอเคทุกคน วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนิคกี้นะครับ นิคกี้ก็นอนนี่เด้อทุกคน ค่ำละ
นั่นผิงไฟพร้อม
ผิงไฟพร้อม ขนาดก็ไปนอนกลางบ้าน โอเค ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ